ตัวนี้ชำใส่ถุงค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ชำใส่ถุงถุงละ3ต้น แต่ว่าเขาอยู่ในร่มเขาก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ต้นเขาไม่อวบ เขาอยู่ในร่ม ตอนนี้ เก็บผักได้แล้วนะคะ นี่เห็นไหมเก็บผักได้แล้ว นี่ผักคะน้าเราพอเก็บแล้วนะคะนี่สวย สวยงามตามท้องเรื่อง หันมาดูทางนี้บ้าง ต้นหอม ต้นหอมมันก็ปลูกไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะพี่น้องจ้านี่เห็นไหม สวยค่ะสวยสวย นี่ ดู watercress สวยงามตามท้องเรื่อง มะละกอ ต้นผักชี ตัวนี้มา ดอกไม้ ต้นหอมตัวนี้กินจะหมด สวย ตัวนี้ก็คือกวางตุ้ง นี่เป็นกวางตุ้ง โน่น สวย อันนี้ก็คะน้า นี่ดาวเรืองเอามาจากบ้าน สวยค่ะ กวางตุ้ง มีตัวอะไรมากินก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆดูค่ะ ดูรอยเขากินค่ะเพื่อนๆดูนู่น ตัวอะไรไม่รู้ค่ะมากินกัดกินเต็มต้นเลยอ่ะโอ้ เสียดาย นี่คะน้าตัวนี้โดนแดดนี่เขาอวบ <laughs> ดูเขาอวบดูความอวบอ้วนของเขา นะคะ เราก็จะอ้อมมาฝั่งนี้ มาจะลดที่เก่า เวลาเดิม ก็คือผักคะน้า ทำสวนเล็กๆพอได้กินนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พริก เขาเอาถังตัวนี้ออกแล้วเดี๋ยวก็จะ เอาคนเขาไปอยู่ไว้ข้างในนะคะตอนนี้ก็คือแตง ที่ปลูกกำลังขึ้นเลย ตอนนี้ดอกดาวเรืองกำลังออกดอก ดูดอกเขา <laughs> น่ารักกระจุมกระจิ๋มดู ดอกอะไรจะน่ารักขนาดนี้ สวยงามแต่ยังไม่ค่อยออกดอกเลย ดอกอะไรเขาจะน่ารักกระจุมกระจิ๋มขนาดนี้ มาทางนี้ก็คือถั่ว ทางนี้มาก็คือถั่ว กำลังปลูกใหม่กำลังขึ้นนะพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็คือต้นมะละกอ ต้นมะละกอที่ชำนะคะเพื่อน มะละกอแล้วก็มีต้นพริก ดูพริกนี่ทำไมเขาเหี่ยวแห้งเฉาตาย ต้นพริกนี้เหี่ยวแห้งเฉาตายไปเลยอ่ะ ขึ้นที่จัดเลยพี่น้องดูค่ะ ดูค่ะดู ตอนนั้นก็คือ watercress ด่าง ผักหอมเปรย์ นี่ผักชีไปเรื่อย ถั่วกระแตง กำลังออกดอก พูนเพิ่นขึ้นไปออกดอกอยู่ข้างบน ขึ้นไปสูงจัดเลย <laughs> แตงนี้ก็กำลังออกดอกเหมือนกัน อยู่ข้างบน ข้างล่างไม่ยอมเป็นดอก เอาไปออกข้างบนนู่น นี่ก็คือของปลูก มันเป็นมะเขือเทศ สลับกันนะพี่น้อง มะละกอ ชำใส่ถุง ย่าของน้องน็อตเขาบอกเขาจะเอาไปปลูกตามถนน มะละกอ แต่ยังชำไม่หมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาคงจะเอาออกมาชำอีก เพราะเขาเอาดินมาให้ละ ค่ะ ตอนนี้เป็น watercress ด่าง watercress ด่าง กำลังงาม Watercress watercress ด่างกำลังงามเลย เข้าสวนพริกพี่น้อง เราจะมาดูสวนพริกกันนะคะ นี่ ดกบ่ <laughs> ดกมาก ดกพี่น้องแต่ว่าเป็นตาเสียดายนะคะเพิ่นบ่ได้แก่บ่ได้เก็บหน่วยสุกนะคะ มันจะเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นกุ้งแห้งแม่นบ่ เป็นกุ้งแห้ง อากาศเพิ่นร้อนแรงหลายพี่น้องจ๋า บัดนี้เพิ่นก็บักพริกเพิ่นก็จะสุกบ่ได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าเขาจะมีแมลงวันทอง แมลงวันทองพี่น้องจ๋ามันบ่รู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดจะสิกำจัดเพิ่นได้นะคะ หลายคักหลายแหน่พริกนี่หั้งว่าร่วง ถิ้มเบิดเลย ไม่ค่อยได้เก็บลูกสุกเขานะคะเพื่อนๆ เนื่องจากแมลงวันทองเยอะมาก ดกพี่น้องดกดกอยู่บัดนี้เพิ่นก็จะเป็นกุ้งแห้งนะคะ เนื่องจากอากาศร้อน ยามกลางวันมามันก็รู้สึกเหี่ยวนะคะ เหี่ยวเหี่ยว แห้งเหี่ยวลงไปหมดเลยอะ ดู เบิ่งใบเพิ่นพี่น้อง ใบแห้งใบเหี่ยวลงเบิด แดดร้อนหลาย แดดร้อนหลายก็ใบเหี่ยวใบแห้ง ใบเหี่ยวใบแห้ง <laughs> เว้าไปเว้ามาก็ลิ้นพันกัน โอ้ยเนาะ ใบเหี่ยวใบแห้ง
แดดจัด บักแข้งเหี่ยวเลย
เนาะ ดูค่ะ ดูต้นไหนตัวนี้เป็นฟักนะคะ เป็นฟักเขียว เบิ่งใบเพิ่นแหน่พี่น้อง โอ้ย ตะลุโตนแท้ ใบแห้งใบเหี่ยวลงเบิดพู้นน่ะหน่วยเพิ่น ดูลูกเขาค่ะ โอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ให้เบิ่งหน่วยซ้ำ บ่เห็นจ้อย เห็นนิดเดียว ตะลุโตนของแห้งเหี่ยวลงเบิดเลยพี่น้องจ๋า บ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดหน้าแล้งนี้หรือเปล่านะคะ แห้งหลาย รดน้ำก็บ่ทน รดน้ำต้องรดทั้งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะคะนี่เบิ่ง ตะลุโตนต้นผักก็ยังว่า โอ้ย บ่รู้ว่าจะสิเฮ็ดแนวใดเอา แดดก็เพราะแดด ร้อนคักร้อนแน่ เดี๋ยวนี้เฟืองหม้องใดเคยไปเอามาปกดินนะคะ เหมือนอย่าง พระเจ้าอยู่หัวร.9ท่านบอกว่าให้คลุมดิน เฟืองนะคะ เฟืองที่เราเกี่ยวข้าวแล้วอะ เพิ่นจะเอาเฟืองมาคลุมนะคะ แต่ว่าซุมื้อนี้อยู่ไสเพิ่นก็แพงเบิดแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าอัดเป็นก้อนไว้ท่าขายนะคะ เป็นราคาดีเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเขากินนะคะพี่น้อง ก็เลยจักสิไปเอาหม้องใด เพราะว่ารถเกี่ยวแล้วเพิ่นก็สิบ่มีตอเฟืองนะคะพี่น้อง ตอเฟืองเพิ่นก็จะเหยียบมุ่นลงไปเบิด หาบ่ค่อยได้แล้วนะคะ ก็จะบ่มีเฟืองปกเหง้าต้นของ บ่คือแต่ก่อนปานใด แต่ก่อนน่ะจะพากันเอาเฟืองน่ะมาปกดิน ปกไว้นำเหง้าบักพริกบักเขือ บัดนี้เพิ่นก็จะซุ่มนะคะ เพิ่นจะซุ่มตลอดนะคะ หน้าดินเขาก็จะไม่แห้งนะคะเพื่อนๆ แต่ซุมื้อนี้มันหายากนะคะ ตอเฟืองก็หายาก เพราะว่าอยู่นาผู้ใดเพิ่นก็ใช้ประโยชน์กันเบิด ก็เลยบ่ค่อยมีเฟืองปก ไปหากวาดเอาใบไม้นำป่านี่บ่ <laughs> หากวาดเอาใบไม้นำป่าเนาะพี่น้อง เอามาปกนะคะ มาดูต้นชะอมเราบ้าง มาดูต้นชะอมเราบ้างเพื่อนๆจ๋า เบิ่งยอดผักขา เฮ็ดอวดตัวอยู่พี่น้อง โอ้ยเนาะ ตาออนซอนหลาย สะออนเด้ สะออนหลาย สะออนล้น <laughs> งามงามพี่น้อง ก็พอได้เก็บนะคะ ขายได้ประมาณ เก็บออกแต่ละรอบก็ได้เงินประมาณ 50-60 บาทนะคะ นี่ ชะอม ตัดแต่งกิ่งลง ดูยอดเขานะคะ มีแต่ยอดอวบๆทั้งนั้นเลย ดูค่ะเพื่อนๆ แห้งเหี่ยวหลายก็โอ้ยเนาะ พี่น้องจ๋า บ่ฮู้จักแนวสิเว้านำมาโลด แดดก็พอแดด แดดคักแดดแน่ บักนาว <laughs> ไสละหน่วยบักนาว โอ้ย แนมบ่เห็นฮอดหน่วย <laughs> แนมบ่เห็นหน่วย แต่ว่าหน่วยเพิ่นดกๆพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่คือต้นมะนาว ชะอมนี่จะปลูกไว้นำคันฮั้วนะคะ ปลูกไว้ให้เพิ่นเป็นคันฮั้วเลย ให้เขาเป็นรั้วเลยนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้ตามรั้วบ้าน ก็จะเอาต้นไม้เป็นรั้วไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาต้นชะอมนี่แหละทำรั้วไปเลย พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ เวลาที่เห็นยอดอุตัวอยู่นั่นก็คือผักเม็กนะคะพี่น้อง เนี่ย เห็นยอดอ่อนๆ นั่นก็คือต้นผักเม็กนะคะ ต้นผักเม็ก ผักเม็ก ผักกระโดน ผักติ้วมนแม่นอยู่ไส ถูกฝนต้มคืนใบบ่อึดอยากมากแนวกิน อีสานเอ๋ย แล้งแต่ฝน คนใจกว้าง บ่าวสาวไปเมืองหลวง ขอให้อ้ายคืนถิ่นคืนมาถิ่นบ้าน อีสานสร้างให้ฮุ่งเฮืองพี่น้องเอ๋ย ก็ว่าไป <laughs> คิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเนาะ ออนซอนยอดผักขา เก็บไปทอดใส่ไข่เบิ่งเด้ เก็บไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ